สังคมผู้สูงอายุกำลังขยายวงกว้างในโลกปัจจุบันครับ การสร้างความปลอดภัยของคนในบ้านจึงเป็นสิ่งสำคัญ ระบบบ้านอัจฉริยะสำหรับผู้สูงอายุ เป็นธุรกิจที่น่าสนใจและเป็นเทรนด์ของโลกธุรกิจในปัจจุบันนี้นะครับ คุณพลอยพราวพัชชาสิริโก เอ็ม ดี บริษัท Present Technology เห็นโอกาสนี้ครับ ในการสร้างความปลอดภัยมารวมกับความทันสมัยของเทคโนโลยี สู่การสร้างบ้านอัจฉริยะที่เราเรียกว่า Smart Home Smart Home คืออะไรครับ คือการสร้างระบบที่ควบคุมการทำงานอัตโนมัติภายในบ้านครับ ธุรกิจนี้นะครับได้รับความร่วมมือจากหลาย partner ครับ จึงเป็นการร่วมมือกันพัฒนาธุรกิจที่ยั่งยืน สอดคล้องกับ บี ซี จี Model ครับ แผนพัฒนาเศรษฐกิจ เราไปทำความรู้จักกับธุรกิจแบบนี้กันครับ ผมเชื่อว่าเราจะได้แนวคิดดีๆในการทำธุรกิจอย่างแน่นอน ในสร้างสรรค์ธุรกิจกับเศรษฐกิจ บี ซี จี ครับ สวัสดีครับคุณพลอยครับ เบื้องต้นขออนุญาตคุณพลอยแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ พลอย พราวพัชชา ศิริโก เอ็ม ดี บริษัท Present Technology นะคะ เราเป็นผู้นำนวัตกรรมที่อยู่อาศัยแบบครบวงจรค่ะ ในส่วนของ Present Technology เนี่ย เราจะเป็นนวัตกรรมที่อยู่อาศัยนะคะ
ครับ
ซึ่งนวัตกรรมที่อยู่อาศัยเนี่ย ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัย
อืม
ความสะดวกสบาย หรือแม้กระทั่งสุขภาพ สุขภาพเนี่ยเรารวมถึงคนที่อยู่ภายในบ้าน หรือแม้กระทั่งเทรนด์ของเกี่ยวกับผู้สูงอายุในอนาคตอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถที่จะดูแลแล้วก็เชื่อมต่อทั้งหมดเนี่ยอยู่ในหัวข้อของนวัตกรรมทั้งสิ้น
อืมครับ ครับ คุณพลอยเองมองเห็นโอกาส มองเห็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจแบบนี้ได้ยังไงครับ
เราก็มีคุณพ่อเป็นไอดอลเนาะ ซึ่งคุณพ่อเนี่ยก็อยู่ใน industry ของเทคโนโลยีอยู่แล้ว ซึ่งเวลาเราไปร่วมประชุมกับเขา เราก็จะได้ยินแนวคิดก็วิธีการทำงานในเชิงการ management หรือว่าวิธีกระบวนความคิดมากกว่า systematic thinking ซึ่งแน่นอนเทคโนโลยีสมัยก่อนกับสมัยนี้เมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
แต่ว่าเราสามารถเอาเรื่องแนวคิดเนี่ยมามา apply ได้ แล้วก็ประจวบเหมาะกับว่าเราก็เห็นเห็นเทรนด์ด้วย เห็นความชอบของเราด้วย แล้วก็เอามาทำให้เราเห็นว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นเทรนด์ของอนาคตนะ
มี pain point อะไรในการจับทำธุรกิจแบบนี้บ้างครับ
สิ่งแรกเลยเราต้องหา core value ของเราก่อนว่าเรามีความแตกต่างยังไงกับคนอื่น
อืม
ถ้าเทียบเราระหว่างเราประเทศไทยกับ ประเทศจีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราอาจจะไม่ได้เป็นผู้ผลิต ที่มีสามารถมีกำลังผลิตได้เท่ากับประเทศจีน
ครับ
แต่ว่า เราสามารถที่จะทำ solution หรือว่าในเชิงของการ apply เนี่ยให้เข้ากับสังคมของเรา คนไทย ชอบในส่วนของการ service การดูแล เราสามารถมีซอฟต์แวร์ที่สามารถมอนิเตอร์
อืมครับ
ในส่วนโดยโดยการใช้ device ของ ไอ โอ ที เนี่ยค่ะ ไม่ว่าเราจะเอา device มาจากประเทศ เอ บี ซี อะไรก็แล้วแต่ แล้วเราก็นำมาเขียนเป็น
ครับ
solution เฉพาะของเรา ยกตัวอย่างเช่นเซนเซอร์ ประตูหน้าต่าง door sensor อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม ครับ
มันสามารถอยู่ในโหมดของความปลอดภัยก็ได้
อา
อ่าแต่เราก็สามารถที่จะ
ครับ
apply หรือก็เขียนโปรแกรม ให้ ไปติดอยู่ตรงประตูตรงเข้าห้องน้ำก็สามารถมามอนิเตอร์เกี่ยวกับด้านสุขภาพได้อีก
อืม
หรือเราสามารถเอาเซ็นเซอร์ตัวนี้ไปเขาเรียกว่าศัพท์ก็คือ
ครับ
trigger นะคะ
ครับ
เปิดประตูปุ๊บ ใช้ตัวเซ็นเซอร์เดียวกันเนี่ย ให้ไฟติด แสดงว่าหมายความว่าเซ็นเซอร์หนึ่งตัวเนี่ยมันสามารถ
อืม
apply ได้หลายมิติมาก
ผมขออนุญาตถามนิดนึงเรื่องของบ้านอัจฉริยะ กับบ้านอัจฉริยะที่สร้างเพื่อเพื่อผู้สูงอายุมีความต่าง
อืม
มีความสร้างเซตระบบแตกต่างหรือเหมือนกันยังไงบ้างครับ
บ้านบ้านที่มีความทันสมัยมีความ modern แน่นอนเราไม่ต้องคำนึงถึง step หรือว่าวิธีการที่ผู้สูงวัยจะจะ จะอาศัยอยู่อย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้า
ครับ
แต่ถ้าบ้านสำหรับผู้สูงวัยโดยเฉพาะเนี่ยเขาก็ต้องดีไซน์ว่าห้องสำหรับผู้สูงวัยเนี่ยจะมีการเข้าหรือการออกเนี่ยที่สะดวก
อืม อืม
ง่ายขนาดไหนต้องต้องไม่มี step เยอะ
ครับ
ค่ะในห้องน้ำก็ต้องมีความ universal design นิดนึงนะคะหรือแม้กระทั่ง
ครับ
บางที่ก็อาจจะต้องมีลิฟต์
อืม
นะคะสำหรับผู้สูงอายุจากชั้นหนึ่งไปยังชั้นสอง
ครับ กลุ่มผู้ใช้งานกระจายไปมากน้อยแค่ไหนแล้วครับ
เนื่องเนื่องจากว่าเราทำนวัตกรรมที่อยู่อาศัยเนี่ยค่อนข้างหลากหลายมิติ
ครับ
ถ้าในมิติในส่วนของเรื่องความปลอดภัยเรื่องความสะดวกทันทันสมัยเนี่ยพลอยมองว่าตอนนี้ กลุ่มเจ้าของบ้านที่เป็น ลูกค้าของเราที่เราให้บริการอยู่เนี่ยค่อนข้างที่จะครอบคลุมไปทั่วประเทศ เราก็ต้องมาหาจุดแตกต่าง
อืม
ค่ะว่ากลุ่มกลุ่มลูกค้าของเราอะนะ step แรกเนี่ยเราจะเดินในกลุ่มลูกค้าเป็นเชิง mass ไปเลยหรือว่าเป็นแบบเฉพาะกลุ่มคือถ้าเราถ้าเราเป็นเชิง mass ไปเลยก็อาจจะเป็นสินค้าแบบเทคโนโลยีแบบเชิง ดี ไอ วาย ที่หาสามารถซื้อได้บน Marketplace ออนไลน์ต่างๆเน้นราคาที่เข้าถึงง่ายแต่ในในในส่วนของ Present เนี่ยเราจะไม่ได้เป็น way แบบนั้นเราจะเป็น way แบบเน้น ให้คำปรึกษา
ครับ
ให้ความรู้
อืม
คอยเป็นที่ปรึกษาระหว่างทางไปถึงจนจบหรือแม้กระทั่งบริการหลังการขายเราก็ยังคงปรึกษาอยู่ใช่ค่ะ
ดูแลกันอยู่ อา ครับ
ฉะนั้นเราดูแลลูกค้าตั้งแต่ บ้านคุณยังเป็นแค่แบบยังไม่ได้สร้างอะไรด้วยซ้ำ จนบ้านคุณเสร็จแล้วคุณตั้งแต่คุณยังไม่มีลูกเราก็ยังคอยให้คำปรึกษาต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> โอ้โฮครับ ครับ
เพราะฉะนั้น way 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 เนี้ยมันก็จะเป็นจุดที่เรารู้สึกว่า โอเคเป็น core value ของเราเป็นจุดขายของเราแล้วเราก็เดินในเส้นทางแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่พลอยสื่อก็คือ พอเรามี passion เราหาตัวตนที่แตกต่างแล้วหลังจากนั้นเราก็ มา implement หาสินค้าที่เหมาะสมกับตลาดกับกลุ่มลูกค้าของเราเพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้า
ครับ
ในเฉพาะด้านแบบนี้แน่นอนต้องเป็นสินค้าที่ดู กึ่งกึ่ง luxury นิดนึง ไม่พังไม่เสียง่ายเพราะว่าเราต้องดูแลลูกค้าแบบต่อเนื่อง
อืมครับ ครับ อืม ครับคงทน
ค่ะ ใช่
ครับ
ในในส่วนตรงนี้เนี่ยยิ่งธุรกิจเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ยเราก็ต้องมีทีมที่คอยคัดสรรสินค้าให้ให้ล้ำสมัยเสมอ ก็จะเป็นทีม Product ที่คอยคัดสรรสินค้าในเชิงฮาร์ดแวร์เข้ามา
ครับ
มีทีม Product ที่ดูแลในส่วนเกี่ยวกับการพัฒนาในด้านซอฟต์แวร์ของเรา ส่วนต่อมาคือในทีมของงานติดตั้ง
ครับ
ค่ะงานบริการติดตั้งและแล้วก็หลังการขาย ในส่วนของทีมเซลล์กับ Marketing เนี่ยก็จะเป็นทำหน้าที่จริงๆพอเรียกว่าเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษาภาพลักษณ์ที่จะสื่อออกไปก็คือเราจะไม่ได้เป็นแบบ hard sell เราก็จะ
อืม
ทำหน้าที่เหมือนเป็นเพื่อนคอยให้คำปรึกษาว่าคุณกำลังทำบ้าน คุณกำลัง renovate บ้านนะ คุณอยากให้บ้าน มีความ smart living ยังไงคุณพ่อคุณแม่ที่อาศัยอยู่
ครับ
คุณต้องการดูแลเขายังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ระยะแรกเป็นยังไงบ้างครับ ที่ได้เอาโครงสร้างนี้ไปลองทดลองจริง
พอตั้งตั้งตั้งธงไว้อยู่แล้ว ว่าเราอ่ะจะเป็นบริษัทที่ค่อนข้างที่มีความ flexible sizing เราอ่ะจะไม่ได้จำเป็นที่ต้องมี sizing manpower ขนาดใหญ่ แต่เราต้องสามารถที่จะผลิต output ให้ได้เหมือนบริษัทที่ใหญ่ ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้หนึ่งเราต้องมีความชัดเจนเรื่องงาน operation สองก็คือตัวซอฟต์แวร์ ในเชิงของ งาน operation นะคะ หรือเราเรียกว่าบางทีเราเรียกว่า อี อาร์ พี อะไรอย่างเงี้ย พอจะไม่ได้ไปซื้อแบบซอฟต์แวร์สำเร็จรูปมา แล้วก็มาให้พนักงานใช้
ครับ
เพราะว่างาน operation มันแตกต่างกัน เราดูแลบ้านดูแลผู้สูงอายุภายในบ้านอย่างเงี้ยนะคะ เป็นแบบพันๆหลัง เราจะมีวิธีการจัดการยังไงให้มันเร็ว
อืม
เราจะรู้ได้ไงว่าบ้านแต่ละคนติดตั้งอุปกรณ์อะไรเราไปบ้าง
ครับ
บริการหลังการขายเราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันต้องมีซอฟต์แวร์เฉพาะทางพอก็เลยจำเป็นต้องมีทีมงานเนี่ย มาศึกษาเลยว่า operation ของเราเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็เขียนซอฟต์แวร์แบบเฉพาะเจาะจงสำหรับเราเท่านั้น แล้วก็ให้ทีมงานที่ดูแลในแต่ละตำแหน่งใช้
ไป บี ทู ซี ได้ไงนะฮะ
เราก็เริ่ม implement ในส่วนของ บี ทู บี ก่อน เพื่อให้ เจ้าของบ้านที่เป็น บี ทู ซี ที่เขามาซื้อบ้านเนี่ยเขาเริ่ม เรียนรู้
อืม
นวัตกรรมเนี่ยมาเรื่อยๆ
ครับ
มากยิ่งขึ้น ประจวบเหมาะกับภาพกว้างของของของตลาดอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มมีการ educate มาอยู่แล้ว
อืมครับ
พอเขาไปซื้อบ้านเขาก็เห็นว่า เอ๊ะ นอกจากกล้องวงจรปิดสมัยก่อน เดี๋ยวนี้ฉันมีพวกเซ็นเซอร์ไฟ อัจฉริยะสามารถ
อืม
control ผ่าน mobile ได้นะ สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะ
ครับ
มันก็จะเริ่มกระจายเป็นวงกว้างอะค่ะ พอหลังจากที่ตัว บี ทู บี อะค่ะ ขยายในวงกว้างมากขึ้น
ครับ
ในจำนวนในระดับหนึ่งแล้วนะคะ แน่นอนระหว่างทาง ตัว บี ทู ซี เนี่ยเจ้าของบ้านก็ มาซื้อบ้านหรือมาซื้อคอนโดเนี่ยเขาก็จะเห็นนวัตกรรม
อืม
อ่ะเขาก็จะเริ่มเรียนรู้ไปทีละนิดทีละหน่อย
ครับ
ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเกิด demand ว่าทางโครงการให้ ตัว solution มาเนี่ยเขาอยากได้เพิ่มเติม
ครับ
และพอได้เพิ่มเติมเนี่ยเขาจะติดต่อหรือสอบถามใคร
อืม ครับ
เราก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ไปให้คำปรึกษาเขาเพิ่ม
เราเดินทางไปถึง goal ที่เราตั้งใจตั้งเป้าหมายไว้หรือเปล่าครับ หรือมันมีการเปลี่ยนแปลงระหว่างทาง หรือมันมีการอะไรที่องค์ความรู้ใหม่เกิดขึ้นระหว่างทางบ้างไหมครับ
จริงๆนะ day one เนี่ยทาง Present เราก็ตั้งเป้าไว้อยู่แล้วว่าเราจะเป็นนวัตกรรมที่อยู่อาศัยนะคะที่มีความเฉพาะด้านมีเอกลักษณ์ของของของตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเราไม่ได้อยากที่จะต้องไปแข่งขันกับใครแต่ว่าเราต้องการที่จะแข่งขันกับตัวเราซึ่งเราก็พยายามที่จะ
ครับ
keep value ตรงนั้นน่ะระหว่างทางมาจนถึงทุกวันนี้แต่ว่าในสิ่งที่เราพยายามที่จะ
ครับ
adapt แล้วก็เรียนรู้กับมันไปเรื่อยๆก็คือพวก operation process ต้องบอกว่าสิ่งที่เราอ่ะไม่ได้วางแผนไว้ตั้งแต่แรกหรือไม่ได้คาดคิดว่างาน operation สำหรับการดูแลภายในบ้านเนี่ย
ครับ
แค่เรื่องเทคโนโลยีมันจะมีความ complicate เทคโนโลยีของเราอะค่ะหรือว่าของทุกๆเจ้าเนี่ยในส่วนของ ไอ โอ ที อะมันจะต้องไป connect กับ infrastructure ภายในบ้าน
อืม ครับ
เช่นพวก Wi-Fi หรือว่าพวกไฟฟ้าหรืออะไรก็แล้วแต่บางทีอาจจะไม่ใช่อุปสรรคโดยเกิดมาจากเรา
ครับ ครับ
แต่ไม่ว่าจะอุปสรรคจะเกิดจากอะไรเราก็ต้องพยายามกลบกลับมา
อืม ครับ
แล้วก็ deliver ในสิ่งที่มันควรที่จะเป็น
ครับ ก้าวไปล่วงหน้า คือมองการล่วงหน้ากว่าเทคโนโลยีได้มากน้อยขนาดไหนครับ
หนึ่งก็คือเราก็ต้องศึกษาเทรนด์
อืม
เทรนด์ของของของโลกอะไรเงี้ยค่ะว่าจะไปในทิศทางไหนก่อนแล้วเราก็นำมาย่อย
ครับ อืมครับ
เป็นส่วนๆเช่นสมมุติว่าในเทรนด์ของผู้ผู้สูงวัยอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีในส่วนของเทคโนโลยีมีมีเรื่องอะไรบ้างนำมาย่อยอ่านำมาย่อยเอ่อนอกจากเทคโนโลยีเราจะต้องเตรียมบุคลากรที่ต้องมีโน้ตฮาวในเรื่องอะไรบ้างเราก็ต้องนำมาย่อย
ครับ นำมาย่อยครับ อืม ครับ อืม
ค่ะแล้วก็ operation มันต้องเป็นแบบไหนแล้วก็นำสามส่วนเนี่ยมามาลอง experiment มาลองทดลองว่าทำไปแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ต้องมีการเรียนรู้แล้วก็เตรียมการ
ครับ
ในแต่ละส่วนแบบนี้ไปไปเรื่อยๆ
อยากรู้เหลือเกินครับว่าหลักการในการทำงานของคุณพลอยใช้หลักการอะไรในการยึดเหนี่ยวให้การทำงานธุรกิจขับเคลื่อนไปได้ด้วยดีครับ
เราจะต้องไม่มองแค่ตัวเราเองนะคะมองแค่ตัวเราเองก็คือการที่เราคาดหวังว่าเราจะต้อง success คนเดียวมีผลประกอบการที่ดีคนเดียวแต่เราต้องมองทั้ง community ก็คือผู้ที่เกี่ยวข้องของเราก็คือการมองจาก outside in นะคะผู้เกี่ยวข้องของเราก็มีลูกค้ามี supplier มี partner ต่างๆเราต้องทำให้เขาเนี่ยเติบโตไปพร้อมกับเราหรือเติบโตไปมากกว่าเราแสดงว่าตรงนั้นน่ะคือเราได้ success แล้วจริงๆ
ถือว่าประโยชน์สูงสุดอยู่ที่ผู้บริโภคอย่างเรา และก็ประเทศชาติด้วยถ้ามีธุรกิจแบบนี้เยอะๆก็ทำให้ทุกอย่างพัฒนาไปได้ด้วยเร็ว วันนี้ขอบคุณคุณพลอยมากครับที่ให้ความรู้กับเราขอบคุณมากครับ